SSD กับ Hard Disk แตกต่างกันยังไง เก็บภาพบนอะไรดี อย่างแรกมาทำความรู้จักตัว Hard Disk กันก่อนครับ ตัว Hard Disk เองเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ในการจัดเก็บภาพที่เรามีใช้กันมายาวนานนะฮะ ซึ่งตัว Hard Disk เองเนี่ยจะเป็นจานหมุนแม่เหล็ก เวลาทำงานเนี่ยก็คือตัวจานเนี่ยก็จะหมุนแล้วก็จะมีหัวอ่าน ซึ่งความเร็วในการหมุนเพื่อที่จะอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยนะครับ ปัจจุบันก็จะอยู่ที่ 7,200 รอบต่อนาที สามารถอ่านเขียนข้อมูล หรือส่งถ่ายข้อมูลได้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 200 เมก per sec หรืออย่างตัวฮาร์ดดิสก์ที่เร็วที่สุดในปัจจุบันเองเนี่ยนะครับ ความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 เมก per sec ข้อดีของตัวฮาร์ดดิสก์เองก็คือว่าราคาต่อหน่วยเขาค่อนข้างถูกครับ แต่ว่าก็มีข้อเสียคือตัวฮาร์ดดิสก์เองเนี่ยเขาไม่ค่อยทนทานต่อแรงกระแทกเท่าไหร่ เวลาที่เราใช้งานก็เหมาะกับการใช้งานแบบวางอยู่นิ่งๆ แล้วก็ความเร็วในการอ่านเขียนเองเนี่ยนะครับ ปัจจุบันก็อาจจะไม่ได้สูงมากนักเมื่อเทียบกับตัว SSD ซึ่งตัว SSD เองเนี่ยนะครับ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Solid State Drive เป็นอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลแบบใหม่ครับ ที่จะไม่ได้ใช้จานแผ่นหมุนเหมือนกับฮาร์ดดิสก์แล้ว แต่เปลี่ยนไปใช้เป็นชิปหน่วยความจำที่เรียกว่า Flash Memory Chip ข้อดีของตัว SSD ก็คือว่าเขามีขนาดที่เล็กกว่าครับ มีความจุต่อหน่วยที่มากกว่า แล้วก็มีความเร็วในการอ่านเขียนที่มากกว่า อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะฮะความเร็วเฉลี่ยก็อยู่ประมาณแบบ100ถึง200 แต่ว่าตัวนี้เองเนี่ยนะครับความเร็วอยู่ที่ 2,000 เมก per sec ซึ่งเรียกว่าเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์หลายเท่าเลยทีเดียว แล้วก็ปัจจุบันเองกล้องหลาย ๆ รุ่นก็รองรับการทำงานกับ SSD คือเราสามารถบันทึกจากกล้องตรงลงที่ตัว SSD ได้ ไม่ต้องเสียบ Memory Card ครับ แค่เสียบสายจาก SSD เข้าไปที่กล้อง เราก็ใช้งานได้แล้ว ข้อดีก็คือว่าเมื่อเทียบกับความจุต่อหน่วยแล้ว กับตัว Memory Card เนี่ย SSD ราคาถูกกว่า แล้วก็การทำงานก็สะดวกขึ้น เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราสามารถเอาตัว SSD เสียบตรงเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลย เสียบตรงเข้ากับแท็บเล็ตได้เลย ทีนี้ถามว่าถ้าเราจะเก็บภาพครับ เก็บบนอะไรดี จะเก็บบน SSD หรือว่าจะเก็บบน Hard Disk ด้วยราคาต่อหน่วยเรื่องของความจุเองเนี่ยนะฮะตัว Hard Disk จะถูกกว่า อายุการใช้งานของ Hard Disk ยาวนานกว่า พี่ใหญ่ก็แนะนำว่าถ้าเราจะสำรองข้อมูลครับ การเก็บใน Hard Disk ถือเป็นทางเลือกที่ดี แต่ถ้าจะเป็นการเก็บไฟล์เพื่อที่จะเอาไว้ใช้งาน เอาไว้ขนย้ายส่งต่อไฟล์ข้อมูลเผื่อแชร์งานกันทำหรือว่าเวลาที่เราจะโอนไฟล์ให้คนอื่น พี่ใหญ่ว่าตัว SSD ตัวนี้จะได้เปรียบกว่า เพราะว่าเราได้เรื่องของความเร็วในการทำงาน เราได้เรื่องของน้ำหนักของตัว SSD ที่เบากว่า แล้วก็ตัว SSD เขาทนทานแรงกระแทกได้มากกว่า เวลาเราขนย้ายก็ไม่ต้องมานั่งระวังมาก อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของตัว SSD ครับ